พลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรักษ์นายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยเป็นประธานจัดงานสัมมนาประจำปี 2564 โดยมีชมรมสโมสรสมาชิกเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งที่อาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบ โดยการสัมมนาครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการพบปะระหว่างสโมสรสมาชิกสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันรวมไปถึงการชี้แจงกฎระเบียบกติกาใหม่ๆและอัปเดตความเคลื่อนไหวพัฒนาการของกีฬาเรือพายเพื่อให้เรือพายไทยมีความสามารถทัดเทียมอารยประเทศ
ที่จะรู้ว่าเราต้องสัมมนาทุกปีเพราะเนื่องจาก ในแต่ละปีนั้นการพัฒนาของกีฬาของแต่ละประเทศนั้น ต้องใช้ในการที่จะปรับแก้ ข้อบกพร่องต่างๆเพื่อจะทำให้สมาคมเนี่ยมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา วิทยาการใหม่ๆของกีฬานั้น มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา รวมทั้ง ชาติต่างๆในเอเชียหรือในเซาท์อีสเอเชียเนี่ยมีการพัฒนาเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าเรายังทำแบบเดิมวิธีการแบบเดิมอยู่ตลอดเวลานั้นเราจะไม่สามารถที่จะก้าวทันหรือว่าแซงหน้า ประเทศเพื่อนบ้านในการที่จะเป็นผู้นำ กีฬาในอาเซียนหรือว่าจะเป็นอันดับ 6 ในเอเชียนเกมซึ่งเป็น ไปตามยุทธศาสตร์ที่ทางรัฐบาลได้วางไว้ครับ
สำหรับวันพรุ่งนี้สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องโดยจะจัดการแข่งขันบอร์ดยืนพายหรือว่า SUP Festival Arcade 2021 ที่บริเวณอ่าวดงตาลและในวันอาทิตย์ที่ 21 จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีอีกด้วยนิวัฒน์ สุริยะถ่ายภาพเจษฎาเถื่อนเฉยรายงานจากอ่าวดงตาลฐานทัพเรือสัตหีบ
ประมาณ 30% นะครับ